มาโน่ โพลกิ้งเชื่อ ช้างศึกรับมือเสียงเชียร์อยู่ สารัชตั้งเป้า เก็บชัยเข้ารอบตัดเชือก มาโน่ โพลกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมช้างศึก ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย พร้อมด้วยสารัชอยู่เย็น กองกลางประสบการณ์สูงของทีม เข้าร่วมแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอล ในศึกชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริคคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบแรก กลุ่ม เอ นัดที่ สาม ที่จะลงสนามพบกับการูด้าอินโดนีเซีย ที่ห้องแถลงข่าว สนามเกโลราบุงกาโน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมาโน่ โพลกิ้งกล่าวว่าทีมมีความพร้อมเต็มที่สำหรับเกมนี้ ถึงจะมีเวลาพักไม่ได้มาก เมื่อเทียบกับอินโดนีเซีย ที่พักผู้เล่นตัวหลักในเกมกับบรูไนมา ในขณะที่ไทยเพิ่งเดินทางมาถึง แต่คิดว่าทุกคนพร้อมสำหรับเกมนี้ เชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดี มีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนาม ซึ่งไม่ว่าจะเข้ามาเชียร์ฝั่งไหนก็ตาม ทำให้บรรยากาศฟุตบอลดี เฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวต่อว่า อินโดนีเซียมีชินแตยอง ซึ่งเป็นโค้ชที่มีโปรไฟล์ดี เคยพาเกาหลีใต้เอาชนะเยอรมนีในศึกฟุตบอลโลกได้ เขาทำให้อินโดนีเซียชุดนี้พัฒนาขึ้น เราได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปีก่อน และในซีเกม หลายคนอายุน้อยแต่เล่นด้วยกันมานาน บางคนไปเล่นในเบลเยียมหรือสเปน จะสามารถช่วยทีมได้อย่างแน่นอน มาโน่กล่าวต่อว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ต้องมาเยือนอินโดนีเซีย เชื่อว่าแฟนบอลจะมากันเต็มสนาม ทำให้เป็นเกมที่สนุก แต่เป้าหมายของทีมยังเหมือนเดิมคือชัยชนะ เราจะใช้เสียงเชียร์ของคู่แข่งเป็นแรงจูงใจมากกว่า และในทีมก็มีนักเตะที่มีประสบการณ์มากมาย ทั้งสารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดา และธีราทรบุญมาทัน ที่มีคุณภาพและผ่านเกมแบบนี้มาแล้ว จะช่วยทีมได้และเรื่องเสียงเชียร์จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด เป้าหมายในการเจอกันไม่ต่างจากเดิม ปีที่แล้วเราชนะได้ ถึงแม้ปีนี้จะขาดตัวผู้เล่นหลักไปหลายคน แต่คนใหม่ๆที่เข้ามาก็มีคุณภาพ และดีพอจะพาทีมไปถึงจุดหมายได้ ในทัวร์นาเมนต์นี้ยังมองว่าไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม คือทีมที่แข็งแกร่ง และเป็นสี่ทีมสุดท้ายในอาเซียนเหมือนเคย โดยเฮดโค้ชช้างศึกกล่าวปิดท้ายว่าเราทำได้เก้าประตูและไม่เสียเลย ถือเป็นผลงานที่น่าพอใจ แต่ก็อยากสานต่อผลงานที่ดีให้เหมือนสองนัดแรก ส่วนอาการของธีราทรเท่าที่เช็คเดินทางมากับทีมได้ และจะไปดูในสนามซ้อมกันอีกที ขณะที่สารัชอยู่เย็นกล่าวว่าทุกคนรู้ดีว่าเกมนี้ก็ไม่ง่าย แต่ก็ได้เตรียมตัวมาดี มีเวลาพักหนึ่งวัน ก็ทำให้พร้อมเต็มที่ ตั้งเป้าจะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดอยู่แล้ว ดังนั้นจะพยายามชนะนัดนี้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป กองกลางจอมเก่าของไทยกล่าวต่อว่าการเจอกันครั้งนี้มันต่างออกไปจากเดิม เพราะผู้เล่นมีการเปลี่ยนแปลงหลายคน แต่เป้าหมายคือพยายามเก็บสามคะแนนให้ได้ และเล่นในสไตล์ของทีมชาติไทย ทางด้านชินแตยอง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยเป็นทีมที่มีคุณภาพและมีการเล่นที่หลากหลาย นักเตะมีประสบการณ์มากมาย อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียก็เป็นทีมที่ดี และกระหายชัยชนะ การเล่นต่อหน้าแฟนฟุตบอลคือสิ่งสำคัญ เป็นแรงกระตุ้นชั้นดีที่จะทำให้ทีมได้รับชัยชนะ และเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ ทั้งนี้ทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแรกกลุ่ม เอ นัดที่ สาม ที่จะลงสนามพบกับการูด้า อินโดนีเซียที่สนามเกโรลาบุงกาโน ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ และ T Sports เจ็ด